วันนี้ เมื่อกี้ไปดูที่นา แต่ตอนนี้พามาดูที่ป่ายางนะ มา ปลูกต้นไม้ที่ป่ายาง มาดูว่าเขาปลูกยังไงนะแนวคิดของ น้องสาวคนนี้นะน้องยอนะ ถ้าแถวนี้ก็เรียกว่าป้ายอแล้วแหละนะเพราะว่าน้าเล็กก็เรียกน่าจะลุงหรือตาหรือปู่แล้วนะ ก็เรียกน้องเพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ
ช่องจิตในสารพี
เดี๋ยวไปดูครับ
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ ต้น ปลูกต้นยางนะแทรกระหว่าง ต้น ยาง <laughs> ต้นยางนาปลูกแทรกระหว่าง ต้นยาง ถึงวันหนึ่งที่ ต้นยาง มันหมดสภาพนะก็ตัดทิ้ง แล้วก็เอา ปล่อยให้ต้นยางนี้ ขึ้น ดูฮะ โอ้โห ดูฮะดู เนื้อที่เขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงเลย แนวคิดถือว่าสุดยอดมาก ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ป่า ไป มีกวักเรียกบอกว่าตรงนั้นมีอะไรละออละออให้ชม เดี๋ยวเราก็ไปดูว่ามันละออจริงเปล่า
คนสุรินทร์ต้องมีละออละออ
นี่เรามาดูกันแถวนี้โอ้โห ปลูกอันนี้เป็นต้นแดงแล้วก็ ต้นยางนา ปลูกกี่ปีนะตรงนี้
เธออย่างนา
เธอ1 ปี ปีเดียวเองโอ้โหต้นใหญ่ปีเดียวต้นใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ ดูเอาไว้ฮะใครที่คิดว่าอยากจะปลูกต้นไม้นะไม้ป่าไม่มีที่ลองนึกถึงอย่างนี้มั่งนะเมื่อกี้ก็พาไปดูในปลูกตามคันนาตอนนี้มาดูปลูกในป่ายางนะ รู้สึกว่าจะบ้าจริงๆนะเนี่ย เขาก็เรียกว่าคนบ้านะ ปลูกกันแบบนี้
ขายก็ไม่ได้เมื่อไหร่จะขายหรอกตายก่อน
<laughs> ต้นยาง ตรงนี้ มันอายุกี่ปีแล้วต้นยางเนี่ย
9 ปีแล้ว
9 ปีก็คือตอนนี้ก็คือเก็บผลผลิตได้อยู่ใช่ไหม
จ้ะ
นี่ ช่วงนี้ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็เนี่ย ก็เอาไปนะ
มีผลอยู่มาเลยไม่ได้
เดี๋ยวพอ
อันนี้2 ปีจะปลูก
โอ้ยต้น2 ปี สูงประมาณสัก 4-5 เมตร นะถึงยอดอะ 4-5 เมตรก็จะเดี๋ยว ปีหน้านี้ก็จะแซงต้นยาง เนี่ยต้นยางใหญ่แล้วเนี่ย นี่
ต้นกระบากต้นบากบ้านเรา
ต้นกระบาก หายาก
โตเร็วเหมือนกัน
นะ
ปลูกเป็นคู่จ้ะ
ลูกมันจะเป็น ลูก พัดหมุน โอ้โหสมัยก่อนมาคั่วกินกัน
กินเยอะก็เมา
กินเยอะก็เมาเพราะมันเกิน นี่
นี่จะปลูกคู่ปลูกไม่เหมือนคนอื่น จะปลูกคู่กันคือ สอง
อ๋อ
ยางนาสอง พยอมสองจะปลูกคู่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อก็บางทีก็บางเผื่อว่าต้นไหนตายต้นอะไรก็ยังเป็นคู่มันยังเหลืออยู่สักหนึ่งต้น
คู่กันแบบเนี้ย ยางนาสองแดงสองพยอมสองมะเขือสองไล่ไปอย่างเงี้ย
โอ้โห พื้นที่กี่ไร่ตรงนี้สวนยางเนี่ย
16 ไร่จ้ะ
16 ไร่โอ้โห สุดยอดเลย ซื้อเอง
ซื้อเองจ้ะ
โอ้โห เนี่ยที่ไปทำงานหาเงินนี่ก็
จ้างหาเงินนี่มาซื้อที่จ้ะ
มาซื้อที่มาปลูกยางแล้วก็มาปลูกป่า
รับจ้างทั้งชีวิตได้แค่นี้แหละจ้ะ
นี่แหละฮะ แล้วปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ
ปุ๋ยคอก นี่ เอามาเทใส่นี่ปุ๋ยคอกอย่างนี้เลยฮะนะพี่น้อง
นี่กำลังปลูกแตงได้แต่มัน แตงไทยค่ะ
นี่ฮะ นี่วิถีของพวกเราคือสมัยก่อนเรามี
แตงไทยถั่ว
ไร่มีอะไรเนี่ยเราก็จะ
สวยจัง
ปลูกแตงไทย นี่
แตงไทยถั่วดำ
นั่นแหละ
ถั่วอะไรนะ
ถั่วนั่ง
ปลีถั่วนั่ง
ถั่วปีถั่วนั่ง
ปีนะ
โซนนี้ที่เขาปลูก
ไปทางนี้ไปดูไก่
โอ้โหนะต้นใหญ่แล้วเนี่ยต้นยางนา ปลูกแทรกตัวนี้น่าจะเป็นมะฮอกกานีนะ
ฮอกกานี
นี่ต้นนี้ต้นตะเคียนก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่แหละ
พวกคนนั้น
ตัวนี้ปลูกกี่ปีเนี่ย
ยังไม่ถึงปีจ้ะ
ยังไม่ถึงปีอีกโอ้โห เนี่ยยังไม่ถึงปีท่วมหัวแล้วพี่น้อง ปลูกในป่ายางนะ เส้นผ่าศูนย์กลางของต้นก็ประมาณ1 นิ้ว อ๋อนี่การให้ปุ๋ยแบบนี้เลยเหรอ
วางตรงนี้เลยค่ะ
วางให้เขาย่อยสลายเองนะ
สลายเอง
ก็เหมือนเป็นการหมักให้เขาด้วยนะเพราะโดยทั่วไปถ้าเรามาเทมาวางมันก็ยังไม่ได้ใช้งานนะเพราะมันยังต้องใช้เวลาในการหมักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละนี่คือ ศาสตร์ของการหมักปุ๋ยนะนี่เป็นผู้รู้จริงนะของน้องยอเนี่ยถือว่าสุดยอดนะ ถือว่า ผ่านการอบรมหลายคอร์สว่างั้นเถอะใช่ไหมเห็นไปดูงานดูอะไรโหเยอะแยะเนี่ย องค์ความรู้เอามาได้ใช้จริงๆนะ แต่ว่า มันยังไม่ได้เผยแพร่อะไรที่ มากมายนะเพราะว่าคนยังไม่ค่อยสนใจ
คนไม่สนใจจ้ะ
คนก็ยังมองว่า คนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยยังเป็นคนบ้าอยู่ นะ <laughs> ว่าทำไมไม่ปลูกของกินมาปลูกต้นไม้ป่าเงี้ยเขายังมองประเภทนี้อยู่นะ นี่ฮะ แต่อนาคตนะเขาจะมีเรื่องของ อะไรนะเรื่องของคาร์บอนใช่ไหม
ต้นเครดิต
คาร์บอนเครดิต แต่ว่ามันในแต่ละไร่เขาปลูกกันเท่าไหร่ เขาต้องกำหนดเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นะแต่ว่า
ยังไม่ได้ศึกษาค่ะ มีสับปะรดนิดหน่อยค่ะกินไปหมด
นี่
เอง
นอกนั้นก็ยังมาปลูกไม้กินได้เอาไว้กินเองหรือไว้เลี้ยงไก่เนี่ย
ไหน แต่รถตัดไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอยังได้กินอยู่ใช่ไหม
นิด
นึกว่าให้ไก่แถวนี้มันมาคุยกิน
ตัดไปบ้างแล้วจ้า
นึกว่าเลี้ยงไก่ป่านี่ฮะ
ตัดไปหมดแล้ว
ปลูกสับปะรดเนี่ยก็ได้กินนะ นี่
เลี้ยงไก่เลี้ยงนกเลี้ยงหนู
นี่แหละธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ เดี๋ยวมีรังไก่ป่าอีกนะเนี่ย
นี่ไก่มันอยู่ในป่าเนี่ย
นี่ฮะ
มันออกมาหากิน
เนี่ยธรรมชาติ
นี่มะขามป้อมก็ปลูกไว้
นี่มะขามป้อมก็มีนะที่นานะเล็กต้นมะขามป้อมเยอะเลย นี่แหละวันนี้นะเล็กก็พามาเดินเลาะชม สวนป่านะของน้องยอที่ปลูกไว้ใน ท่ามกลางป่ายางนะ ก็ได้รับความรู้อะไรมากมายได้เห็นแนวทางที่สำหรับคนที่ไม่คาดคิดว่าจะทำได้นะมันก็นี่แหละฮะทำได้ดีเลย
มีเพิ่งปลูกต้นนั้นเนี่ยอินจันทร์ อินจันทร์เพิ่งลงไม่รู้
อ๋ออินจันใช่ไหม
ปลูกไว้สองต้น
นั่นแหละ
เพิ่งลงไม่ถึงเดือน
สุดยอดเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณน้องยอมากๆเลยครับสวัสดีครับ